Get there. Conscripts under attack! We are ready! We are displacing!
ยิงแม่งเลยแหละ ปล่อยมันปะ
Mortar ready for orders. Move orders received.
เราใช้คนเยอะเนาะ
Moving.
แล้วก็ต้องใช้แฟต
Lighting the area with a flare.
ยิงแฟต เข้าไป ไปต่อเนี่ย
Red Army, at your service.
โอเค เราตั้งรกรากตรงนี้ได้แล้ว ยิงแฟตเข้าไป
What do you displacing?
เยอะปะวะ โอเค 2 ให้ยิงไป ยิงไปเรื่อย ระดมยิงไปเรื่อย
Your orders, comrade. On the march. We are away.
ไปบุกเข้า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 ไป ติดใช่ไหม
Enemy troops! AT gun has our range!
วืด โอเค โดนละ มึงเข้ามาเจอปืนไฟเหรอ มึงวิ่งเพื่อมาเจอปืนไฟเนี่ยนะ คิดผิดแล้วพวกเอ้ย
We toasted them.
แล้วก็เราก็โดนพวกเราเดียวกันเองก็โดน
Yes, comrade.
โอเค
Relocating.
เดี๋ยวต้องไปตั้งโลลาฐานนั้นก่อน
You have orders?
ต้องย้ายพวกเรามาตรงนี้ก่อน
Crew, get the field gun moving.
You want a sniper?
มาด่วนเลยพี่ มาด่วนเลย เพราะตรง นี้จะมีศึกหนัก
Going where I am.
Soldiers on the move.
โอเค เอ้ย เฮียไม่มีเวลาแล้ว
Moving into enemy territory.
เดี๋ยว วิ่งเข้าไปช่วยก่อน
We're going. The engineers are working to free Captain Isakovich. Hold this sector until we can move the captain.
แม่งชอบมา ทางนี้กัน แล้วก็ตั้งป้อมยิงไว้ตรงเนี้ย โอเค กว่าจะมาได้ รีบสร้างเลยพี่ ถ้าแกไม่รีบสร้าง เดี๋ยวเราจะตายหาหมด โอ้โห เยอะ
Waiting! Departing.
ไอ ช่างกูนะ ช่างกลกู เอา อย่างนี้
Engineer standing by. Destination confirmed. Comrades, build us a fuel depot.
มึงหาทางช่วยกูก่อนได้ไหมอะ
Here.
กูเห็นแล้วเหนียดใจมากเลย
Mortar crew ready. Crew, we're moving.
Here we go. It is time to march, comrades.
Relocating.
Awaiting command.
เอ็มเบรสแล้ว ถ้าแม่งชอบมาทางนี้กัน เอ้ย ทางนี้ดิ มันชอบมาทางนี้กัน
MG is relocating.
ปืนโยงปืนใหญ่ จัดมาให้หมดให้กูให้หมดเลยดิ ปืนโยงปืนใหญ่กู หน่วยทหารกล้าทั้งหลายแล โผล่มาให้หมดเลย
Ready.
Stand your ground for the Rodina.
อย่านี่คือเราต้องปกป้องตรงนี้ให้ได้นะฮะนี่คือภารกิจหลักของเรา
Orders, comrade.
ดังนั้นเราต้องพยายามปกป้องให้ได้
There are no
เพราะมันจะเริ่มมาแล้ว
replacements have arrived. Moving to location.
พยายามนั่นไงมันมาละ
Conscripts here.
พี่กว่าจะมาเนาะ
Orders? Hold them! Move your lazy asses! Securing AT gun! Enemy fire!
ไอเฮียเนี่ยตรงนี้ไว้อยู่ตรงเนินนั้นไกลๆไว้
Asshole! Move!
เพราะว่ามันน่าจะมาทางนี้กันหมด
These Dolviers will... How can we help?
โอเค วิ่งฝ่ามาเลยไอ้สายจะเนี่ยวิ่งฝ่ามา
Order 227 has been lifted.
นี่แหละเดี๋ยวให้มันยิงป้อมไว้ก่อนแค่นี้แหละจบจบมันมาแล้วจบยิงยิงนั่นแหละจบอีกนิดเดียวนั่นแหละเอาไอ้ที่นี่รอดด้วย
What do you want?
ทางปืนใหญ่ยิงตุ้มตามตรงเนี้ยมาสิมาอ้าวเฮ้ย
They will learn to fear us!
Engineers ready.
I have taken out a squad. Engineer!
เร็ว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 สิเร็วเร็วไอ้เหี้ยหมกท่ากูได้เงินเยอะชิหาย
Conscripts ready and willing!
เสร็จอีกอย่างเนี่ยเฮ้ยอีกนานแค่ไหนเนี่ย
Objective secure.
โอเค
To the death. From an armored
วิ่งมันจะทันไหมเนี่ยวิ่งมันจะโอเคไหมเนี่ย
Enemy squad is down. Yes, comrade.
ด้วยความเร็วสูงเลยพี่ด้วยความเร็วสูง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 
Enemy contact! You have orders?
One less to worry about.
เราจะพังก่อนหรืออะไรจะพังก่อน
Armor is attacking.
โดยตัดสินด้วยวิธีนี้แหละเย็ดแม่งคันใหญ่มาวะ
We are finished here.
ไม่เป็นไรเราเน้น capacity เน้นการยิงเป็นใหญ่ โอเค มา ถ้ามึงลาจะ last man ละกู last man กับมึงได้ มา ไม่จะมาไม่จะเสียทีวะเนี่ย โอเค
Comrades, point is ours.
มันอะศึกนี้มันอะ เฮ้ย อย่าบอกนะมันจะขึ้นบนมาเนี่ย เฮ้ย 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 พี่เอาจริงเหรอ พี่ เดี๋ยว พี่ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็น พี่ เราคุยกันครับ เราคุยกันได้นะพี่ เราคุยกันได้ พี่ใจเย็นพี่ โอ้โห ไม่เอาจริงวะ พี่ใจเย็นก็ได้ พี่ รู้พี่เก่ง พี่ใจเย็น ใจเย็น รู้ พี่ครับ พี่ โอ้โห
Frontoviki conscripts ready for deployment.
โอ้โห โอ้โห มาอย่างนี้ มาอย่างนี้ มาอย่างนี้ก็เสร็จดีพี่ มาอย่างนี้ อ้าว มายิงอะไรกูอยู่เนี่ย
Do you need something?
ข้างๆมึง
Man down! Your command?
โอ้โห มาอย่างนี้ก็โจรนั่นไงเรียบร้อย เอาเฮียมันก็เราก็เรียบร้อยเหมือนกัน ออกมาให้ หมดเลยพวกมึง
Not one step back, comrades.
ออกมาให้หมด มึงมีอะไรเอาออกมาให้หมด
Enemy under armor attack!
มึงมีอะไรเอาออกมาให้กูยิงให้หมด ใครมาวะ อ๋อ หน่วยพิเศษมาแล้ว
PPSH 41!
มา
Get moving!
เอาเข้าไป นั่นแหละ อันนี้ก็อยู่ยิง อันนี้ก็ยืนย้อน ยืนโง่ๆให้มันยิงเนาะ อีกนิดเดียวพวกเรา อีกนิดเดียว อีก 20 วินาที พวกเราต้องสู้เว้ย เราต้องสู้ต่อไป เราต้อง last man อยู่ตรงนี้ ไม่ว่าเราจะเสียชีวิต หรือว่าเราจะอีกนานแค่ไหน ไอ้เฮียเนี่ยจะยิงกูทำไม
Conscripts, go, go, go!
ไม่เข้าใจมึงเลย อ้าว มันหนีไปแล้ว อีก2 วินาทีเราชนะแล้ว สุดยอดมาก
We've almost cleared the rubble. Just hold on!
เอซ่าโควิด
Our PPSH is
เอ็กซ์เทชัน
Comrade Captain.
Huh? Yuri, I ordered you back to base.
Yes, sir. But you did not order me to stay there. I brought help.
Major Polivanov let you do this?
The Major was busy, Comrade Captain. We exercised initiative. Now let's get this building off you.
ถือเป็นทหารที่ดีนะ เอาจริงๆอะทหารที่ดีมากอะโคตรรักอะ
Where have you been, Private?
Preventing the capture of a valiant Soviet officer, Comrade Major.
That is no excuse for deserting your post. I want the rest of these soldiers executed in the morning, in front of the battalion. You should remain quiet, Comrade Captain. This had nothing to do with you. Or did it? I believe this captain is becoming a bad influence. Put him on the next train to Moscow.
โดนเลย ตายแล้วยูริกู โดนฆ่าไปละ น่าสงสารมากเลยแบบน่าเสียดายมากถ่ายโคตรดีเอาจริงๆแต่มาตายเพราะอย่างเงี้ย <laughs> ไม่ใช่เรื่องแต่ช่างเหอะสมัยนั้นมันเลือกไม่ได้อะว่าจะเกิดอะไรขึ้น ทุกคนต่างวิ่งเอาหนีเอาตัวรอดเนาะ <laughs> ชีวิตเราโอเคฮะแล้วก็จบไปแล้วภารกิจที่6นะฮะยังเหลืออีกภารกิจอีกเยอะแยะเดี๋ยวผมดูก่อนนะว่าเหลือภารกิจอีกกี่ภารกิจนะฮะ น่าจะอีกเยอะแป๊บนึงนะฮะ โอเคเหลือ อีก7เหลืออีก7โอเคต้องก็สู้ๆต่อไปนะฮะทุกคนนะฮะก็เจอกันครั้งหน้าผมครับผมนะซิอุ้มนะครับ